เคยโดนไก่ตบไหมทุกคนเขาบอกว่าเคยโดนไก่ตบไหมย้ำเหมือนกันนะฮัลโหลเฮ้ยเราจะโดนไก่ตบจริงๆไงเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
ก็มาดิครับ
แตกหนึ่ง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 
มาดิครับ
ไก่ตบไก่ตบจริงๆ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับหมาป่วยนะทุกคนพอดีเป็นหวัดอยู่แต่ว่าพอที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ครับผมไม่อยากให้ทุกคนคิดถึงก็โอเคครับวันนี้นะครับมี skin ใหม่เข้ามาไม่รู้ว่าเข้ามาเมื่อวานหรือวันไหนนะสำหรับ skin Phoenix Legend นะครับซึ่งลดราคาจาก510คูปองเหลือ306คูปองนะครับก็สามารถจับจองกันได้แล้วในร้านค้าของ ROV เลยนะครับแล้วก็มีกล่องสุ่มให้เราสุ่มด้วยซึ่งวันนี้นะครับแน่นอนว่าเราจะไม่ซื้อนะ300คูปองเนี่ยเราจะสุ่มได้ราวๆ61กล่องเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะสุ่มแค่สักไม่น่าจะเยอะก็น่าจะออกเลยนะ100คูปอง <coughs> เราสามารถเป็นเจ้าของ skin นี้ได้ไหมมาดูกันนะเอา20กล่องเลยกันเย้10กล่องปักแพทแดงอะต่อมาฮะ200ครับ200คูปองครับสามารถเป็นเจ้าของ skin Phoenix skin นี้ได้ไหม เรียบร้อยได้แล้วครับสำหรับ skin Phoenix นะฮะ skin นี้ออกอวกาศนะแต่ว่าคล้ายๆเหมือนอวกาศเลยเป็นชุดอวกาศนะทุกคนน่ารักมากก็เดี๋ยวเราจะเอา skin Phoenix skin นี้นะครับไปเล่นในด่าน Color Clash นะครับหรือว่า Clone War นั่นเองนะฮะซึ่งมันเปิดให้เล่นศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเราก็เลยลง Clone War ได้น้อยลงหน่อยนะเดี๋ยวไปเล่นกันนะครับกับทีมงานผมอีก4คน ฝั่งตรงข้ามมาเป็นทีมมันน่าจะเล่นตัวนี้ไหมซูก้าแล้วไอตัวนี้เราสู้ซูก้าได้ป่ะ Phoenix ไม่น่าได้ใช่ไหม
สู้ได้ถ้าหลบสู้ได้ถ้าหลบได้
มันตลบยากดิโอเคทุกคนกด Phoenix มาเลยนะ
ฟีนิกซ์ตัวไหนครับ
ตัวจิ้งจอกอะครับ
โอ้ก็มี skin นี้อะครับก็แค่นั้นแหละ
ก็มีเหมือนกันนะครับ
เอาชิบะก็มีได้ปะ
ก็มีเหมือนกันนะครับแบ็กมี
ไป
skin ไหน
skin เนี่ย
จะฟาร์มเองดีกว่า
skin นี้เหรอ
ให้แบ็กฟาร์มไปแล้วกันก่อนเลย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 
skin
เสร็จแล้ว
มันต้องพาอะไรไปอ่ะ execute figure หรืออะไร
flicker น่าจะดีกว่า
ใช่มันมีกลิ้งในตัวแล้วมันกลิ้งได้สองครั้งละถ้าเล่นเป็น
โอเคครับผมจะเอา flicker ไปตามที่น้องแบ็กบอกนะเอา
เยี่ยมหมดเลย
เฮ้ยหยอดมา
สู้ได้บอกวะสู้ได้บอก late game late game ไอยอนแรงชิบหายเลยใช่ไหม
เกมก็น่าจะ ต้นเกมเราสบาย
โอเคทุกคนก็เจอเป็นยอนนะครับ5ตัวเหมือนกันยอนกับ Phoenix carry เจอกันเองนะตอนนี้มากับไก่เล่นกับไก่อยู่กับไก่พญาไก่บิน
แล้วมึงดูชุบไก่ไอ้เหี้ย
แก๊งไก่
มาแพ้ไก่แกงไก่
แก๊งไก่
เขาเรียกว่าจิ้งจอกอวกาศเว้ยโอเคประจำเลนครับโอ้ทำไมตัวมันใหญ่แปลกๆวะใหญ่เหมือนเท่ากับเคสเลยอะ
เออ หัวมันใหญ่
ใหญ่มากที่แรกคิดว่าตัวเองปรับใกล้นะที่ไหนได้ FC ทักทุกทีเละๆทุกทีเคยโดนไก่ตบไหมอะ เคยโดนไก่ตบไหมทุกคนเขาบอกว่าเคยโดนไก่ตบไหมกดแพททอมเลย
มาดิ กูว่าเราไปดันล่างน่าจะแตกเร็วกว่านี้นะ
ตายแล้วพี่ ตายแล้ว
เอาคนก่อนเลยเล่นคนก่อนเลย ต้นเกมโหยับเหมือนกันนะ
เฮ้ยใครเข้าไปก็นะเฮ้ย
ยับเหมือนกันนะฮัลโหลเฮ้ยเราจะโดนไก่ตบจริงๆไงเนี่ยโยนตีไปเลยโยนตีไปเลย
ได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
โยนไว้ดักไว้
เดินติเคลียร์คลิปอะเดินติเคลียร์คลิป
เอาเข้า
กำลังเข้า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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไก่ตบบอไก่ตบบอ
แตกหนึ่ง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 
มาดิครับ มาดิครับ
ไก่ตบไก่ตบจริงๆมากับไก่เล่นกับไก่อยู่กับไก่พญาไก่บินมาแพ้ไก่ตายแล้ว
แกงไก่
ไก่ตบตบไก่
เอา ลุมอยู่กับไก่อยู่กับไก่แตกพญาไก่พญาไก่เดี๋ยวปากดีกันนิดนึงถึงตัวเองไม่ได้โหดก็เถอะอยากโดนไก่ตบ
มาดิครับ
แตกหนึ่ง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 
มาดิครับ
ไก่ตบไก่ตบจริงๆเดี๋ยวเรื่อง skill ปากให้เป็นหน้าที่พี่เองพวกเองเล่นไปกูว่าโดนไก่ตบได้เลยเหี้ยปากแข็งเซฟเลนล่างได้แล้วครับหนึ่งป้อมครับ
ไปเราไปช่วยเราไปช่วยพี่ชนะ
เลนล่างคิวไปเลนล่างยาวๆเลยเลนล่างยาวๆเลย
มันอยู่บนหมดเลยพี่
บนไป2 ขอกำลังเสริมไปบน2ตัวเดี๋ยวที่เหลือจัดเลนอื่นเอง
เดี๋ยวกูไปช่วย กำลังไปพอแล้วพอแล้วใช้แค่สองคนก็พอแล้ว
สองคนพอที่เหลือเดี๋ยวคิวป้อม
เฮ้ยสี่ตัวนะพี่ข้างบน
ไปเรานักกิ้งสิ่งนั้น
ไหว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 ไม่ได้แบบไปเลยขนาดนั้น
โอ้
เราไปเสริมบนต่อ
พี่ย่าล่างต่อล่างต่อล่างต่อ
แพนทอมเรามีใช่ไหมเดี๋ยวเราใช้ซิ่งหนีเลย
มีเอาแพนทอมไว้ซิ่งหนี
โอ้
เฮ้ยมันมาล้อมเราล้อมหลังล่างสามถอยถอยถอยวิ่งวิ่งวิ่ง
บนไม่มีนะบนไม่มีนะไม่เห็นนะ
บนดันไปบนดันไปทีนี้
ก็จะเคลียร์กลาง
ไปเสริมกลางเสริมกลางเข้าหลังกลางเลย
มาดาวกลาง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 เข้าเลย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 
มาสองตัวมาสองตัวดัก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 
speed แล้วพี่ speed แล้ว
ปั๊บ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 
สวยสวย
เอ้ย
ปั๊บสวยเคยโดนไก่ตบไหมล่ะ
เราใช่ไหมไก่
<laughs> เรากันลอก
อุ้ย
เอา
เฮ้ยของเริ่มมาของเริ่มมา
ไวเกิน ของเริ่มมาเริ่มมันเริ่มหนุก
มาบนใครแบ็กก่อนฮอนโม่
แล้วผม
ผมอยู่ล่างผมอยู่ล่าง
ฮอนโม่ฮอนโม่เอาดิ
ไม่มีตีนะพี่
ถอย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 ถ้าไม่มีอันตีถอยไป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 กันลอกกิ้งเฮ้ยตอนกิ้งอย่างเท่เลย
แต่ตัวมันใหญ่นะพี่
มันใหญ่กว่าปกติจริงๆอันเนี้ย
เฮ้ย มันเปลี่ยนแบบรูปลักษณ์ของมันไปเลยมันเอฟเฟกต์ก็สวยกี่บาทนะพี่
อยู่กับ มันลดราคา300กว่า306คูปองอันเนี้ยคุ้มเพราะว่าทีแรกคิดว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกันทุก skill เลยมันเปลี่ยนทุก skill เลยเนี่ยอยากออกคลิปได้ออกแล้วครับแกงไก่
เล่นไหนเล่นไหน
ไก่
เก่ง
เอาไม่หมายถึงไงมากับไก่ไงผมก็เลย
เออไก่ใช่ใช่แกงไก่
เรียกว่าแกงไก่ไม่ได้ด่าว่าเล่นไม่ได้ด่าว่าเล่นไก่เด้อก็เขาบอกเองว่าอยากโดนไก่ตบ
ดูชื่อเขาเนาะ
<laughs> แสดงว่าเขาเป็นไก่
เออแตกไก่แตก
กวาดไปกวาดไป
อันนี้พญาไก่เลยพี่
ไปยักไก่เลยหาดูหาดูหาดูในพุ่มอ่ะไก่มันชอบอยู่ในพุ่มไม้ไงอะไรไก่ไก่ไก่เจอไก่แล้วไก่ป่าด้วยตัวเนี้ย
พญาไก่ เฮ้ยสปินหนี
สปินตามเลย
นี่แน่
พญาไก่เหรอตัวพญามาเลยตัวเมื่อกี้
ช่วยกูด้วยกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยดูดีมันไล่กูพวกมึงอ่ะ
รู้สึกว่าไก่จะชอบการลอกล่างเป็นพิเศษนะ
ไอ้เหี้ยมันเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เนื้อมึงน่าจะหวานไงไก่ประเทศไหนกินกระรอกวะ
ชะ
FC ต้องกดยอมแพ้ กดเลยกดเลย
ดี
อยากชนะแบบง่ายๆไหมเผื่อ FC ครั่ง รอครูเข้าก่อนเล่นในเวลาเรียนด้วยไปจบกันเลยดีกว่า แสดงศักยภาพของเราให้ดู
ไป
เขาจะได้ภูมิใจที่มีเราเป็นไอดอล
FC ไอ
ยำตีป้อมอย่างเดียวไม่ต้องสนใจคน โอ้ยตายแล้วไอ้บิ๊ก
โอ้ยอุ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 ้ยมันแรง
ไม่มีใครมาช่วย
มัน
มันแรงมันแรงมัน
เลย
แรงจังวะแอบพุ่มแอบพุ่มแอบพุ่ม
แรง
พี่คนเดียวเก็บได้สองตัวพี่เราทำไมเราเก็บไม่ได้ลูก
แอบพุ่มแอบพุ่ม
แรง
เหลือ
เก็บได้สองศพอ่ะ
เกิน
มันน่าจะมีคนหลงป่านะ
มันน่าจะรู้ตรงนั้นเฮ้ยพี่
เต็มเต็ม
ไก่หลงไก่หลง
เร็ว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 จบก่อนมันจะแรงกว่านี้ยอนมัน
มาลีวะ มาลีก็มา
คลองไหม
เริ่มแรงมากแล้ว
คลองก่อนไหมคลองก่อนไหมคลองก่อนไหม
คลองเลยคลองเลยเดี๋ยวเราจบยากจริงๆแม่งยิง
มา
passive มาเราก็ใกล้ด้องแล้วอะ ulti ยอนมาแบบรวมกันพุ่ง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 ไปออ
เป็นดาร์กแล้ว
มังกรอีกไหมเพื่อความชัวร์อีกนิดนึง
มังกรอะไรวะเดี๋ยวไปโฮมเล่น
เอาแล้วใครเป็นโซโล่
เอ้าใครอะ
หมาชิบะหรือจะสู้หมาวัดแต่ว่าก็เอา4-4ได้อยู่อ่ะมันตายไปตัวหนึ่ง
เปียนะ เฮ้ยพี่ผมจะรู้ได้พี่ย่า
เป็นวิชาใหม่พี่
ถ้ามันหมดมันจะเด้งออกมา
เฮ้ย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 ค้างค้าง
โอ้ยเฝ้ามังกรมึงไม่กันมังกร เอา
เสียเปรียบเฉยถอยก่อนถอยก่อนต้องออกของแทงเปล่าวะลดความเร็วการโจมตีมันปะชอบสิ่งเดบ้าน
มังกร เฮ้ยยังไม่ออกจริงๆนะเว้ยเฮ้ย
อันนี้ออกมานิดนึงว่ะสบประมาทไม่ได้จริงว่ะทีมไก่นี่เรามารวมกันให้หมดเรามารวมกันให้หมดเราไล่เด็ดที
เอาดิ
ได้พี่
ละตัวไล่เด็ดไล่เด็ดไล่เด็ด
ได้เด็ดแล้วได้เด็ดแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยต่อ ได้ต่อได้ต่อได้
ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้แล้วได้แล้วโอ้ยเอ๊ะทำไม
โอ้ยจะตาย
โอ้โหพี่กับพี่
ไม่ผมว่า
จะตาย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 โอ้คุ้มคุ้มคุ้มมาเสริมไอ้ตัวที่มันเกิดมาเลยด่วนๆ
ได้พี่ได้หมด
ตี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  ตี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 ตาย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 
อ้าว
อีกตัวนึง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 อ่ะ
อ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
ว เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน
ขาป้อมเลยไหม ขาป้อมเลยไหม
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ขาป้อมเลยไหมขาป้อมเลยไหมขาป้อมเลยไหมเออไอ้แตก
มันมีเกาะเกิดมันมีเกาะเกิดมันมีเกาะเกิด
เอ้าเอ้า พี่ยิงมันพี่
เออ
เออ
ไม่นะ
ฟินิกใครว่าถ้าเต้นแม่งล้ำ
เออ MVP ได้ไงครับเนี่ยโอ้ย damage 29% เลย top form จัด โอเคครับทุกคนครับสำหรับ Color Cat หรือว่าคน War the Series พีนี้ก็เอาเป็นตัวฟินิกมาให้เล่นกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็สนุกมากๆก็ใครอยากซื้อ skin นี้ก็ลองไปดูนะครับราคามันเซลล์อยู่นะก็เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นราคาเดิมในอีกประมาณ6วันนะครับทุกคนก็เอฟเฟกต์อลังการแล้วก็ไวโอเลต skin นี้กลับมาชนะได้อย่างว่า skin อนิเมะไม่มีใครมีใช่ไหม
ใช่
ยังวะ
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขออภัยในเสียงที่มันแปลกๆด้วยละกันนะครับเดี๋ยวน่าจะหายแล้วแหละวัน2วันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรอยากให้ทำอีกเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย